ค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าเขียวอีกแล้วนะคะป้าเขียววันนี้จัดกระถางละ 25 บาทจ้ะเนี่ยนะคะ เป็นบอนสีเนี่ยนะคะ FC อันนี้ก็ผสมอสงไขยหลากหลายสายพันธุ์นะคะนี่นะ ทศกัณฐ์ด้วยนะคะ นี่เป็นลูกไม้นะคะ นี่ขายในนามลูกไม้จ้ะกระถางละ 25 บาท 4 กระถางนะคะนี่เห็นไหมคะ FC เขาจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใบใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ทุกต้นเลยนะ FC ชอบสีแบบไหน อันนี้ก็จะโทนขาวออกใบกลมนะคะ นี่นะ นี่นะคะ โทนขาวออกใบกลมนะคะ กระถางละ 25 บาทค่ะ ทุกกระถางนะคะ FC ถามว่าป้าแมวโตแค่ไหนแล้วนะคะ ความสูงเขาก็ไม้บรรทัดกว่าแล้วนะคะไซส์นี้นะไม้บรรทัดกว่าแล้วจ้ะกระถางละ 25 บาท 4 กระถาง 100 นะคะ FC มีค่าส่งนะคะ ค่าส่ง ค่ะถ้าโอนนะคะ
เอา
ค่าจัดส่งโอนเนาะนี่นะคะ FC สวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่สีขาวๆแบบนี้นะคะนี่ป้าแมวให้ดูนะคะ นี่นะคะ4กระถาง100 บาทนะคะ รวมได้เลยนะ รวมได้นะคะนี่นะคะ เห็นไหม เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆนะคะ FC ค่ะ สวยๆหลากหลายสายพันธุ์จ้ะนะคะป้าแมวซูมกล้องให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ป้าเขียวเขาก็รีบเก็บเพราะว่าป้าแมวมาช้าลมฟ้าลมฝนมันมาอีกแล้วนะคะ บอกให้ป้าเขียวจับค่ะรวมได้นะคะ FC ให้รวมเป็น4กระถาง100 บาทนะคะ ค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งแบบโอน50 บาทนะคะปลายทาง70 บาทนะคะ ลูกไม้นะ วันนี้ขายลูกไม้นะคะ4กระถาง100 บาทจ้ะลมฟ้าลมฝนมาแล้วนะคะ FC นี่เนาะ นี่ค่ะเบอร์ป้าเขียวนะคะ add ไลน์เบอร์นี้เลยนะ ค่ะ ต่อมาเป็นบอนใบไผ่กัดสีสวยๆแบบนี้แล้วนะคะ FC นี่นะคะ แบบนี้เลยเนาะนี่นะคะกระถางละ250 บาทนะคะ FC นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ บอนใบไผ่นะคะ นี่นะคะ กระถางนี้องค์หญิงแผงนะคะป้าเขียวขออยู่ที่50 บาทจ้ะมีกระถางเดียวนะคะ เอ้ย คุณหญิงแผงค่ะ คุณหญิงแผงนะคะ50 บาทจ้ะ นี่นะคะ บอนใบไผ่ป้าเขียวนะคะ
มีสองกระถางนี่ก็คุณหญิงเหมือนกัน
นี่คือคุณหญิงเหรอ นี่นะคะเขาแผงออกมานะคะ50
อ๋อ
บาทจ้ะ
คุณหญิงแผง
ค่ะมาด้านนี้นะคะมณีล้อมเพชรนะคะ FC มณีล้อมเพชรเนาะกระถางละ400 บาทนะคะ หลอดใหม่มาด่างสวยเลยนะคะมณีล้อมเพชรนะ มีกระถางเดียวนะคะ นี่นะสวยๆเลยหน้าสวยๆเลยนะคะมณีล้อมเพชรจ้ะ ค่ะ ส่วนม้าแก้วนะคะม้าแก้วนี่ม้าแก้วม้าแก้วต้นนี้จะเป็นหน้าแดงนะคะ หน้าแดงนะ เท่าไหร่ดีป้าเขียว เท่าไหร่ป้าเขียวม้าแก้ว
70 บาทค่ะ
นี่นะคะ70 บาทนะคะ FC 70 บาทนะคะม้าแก้วนะคะ ค่ะ แล้วก็มีกระถางนี้ค่ะม้าแก้วเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ฟอร์มกอจ้ะป้าเขียวขอ100 บาทจ้า นะคะ FC ถ้าป้าแมวพูดเร็วไปก็ขอโทษนะคะ หัวจะแตกไปเนี่ย ต่อมาด้านนี้เป็นนก สุดแสวงนะคะ นกสุดแสวงนะคะ FC ไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเนาะ นี่นะคะ กระถางละ30 บาทจ้า กระถางละ30 บาทนะคะ ต่อมาด้านนี้เป็นพญากัมพุทธนะคะพญากัมพุทธค่ะ ฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ100 บาทจ้า นี่เนาะ100 บาท โอ้โห อันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีนะคะ FC เพชรเจ็ดสี กัดสีแบบนี้แล้วนะคะ70 บาทจ้า อันนี้เป็นคุณหญิง คุณหญิงนะคะ แต่ว่าเขาเรียกเขียวมรกตนะคะ เขียวมรกตเอาไป70 บาทจ้า โอ้โห นี่หักว่ะ ค่ะ อันนี้มาเป็นคุณหญิงนะคะ นี่คุณหญิงฟอร์มกอแบบนี้นะคะ100 บาทจ้า ค่ะ FC ครับวันนี้ป้าแมวขอยุติการไลฟ์แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวหัวแตก <laughs> ค่ะก็โทรหาป้าเขียวนะคะชอบอันไหนเนาะถ่ายทอดได้แค่นี้เองจ้า ค่ะนี่นะคะ FC ดูลมฟ้าลมฝนมานะคะ ค่ะวันนี้ป้าแมวขอสวัสดีก่อนนะคะ สวัสดีจ้า